ช่วงที่แล้วลุงนิรันดร์ก็สามารถไปชิงเก้าอี้จากลุงบำรุงไปได้ทำให้การนั่งเก้าอี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเก้าอี้ตัวที่หนึ่งเขายังคงรักษาเป็นอย่างดีลุงบังเซน เก้าอี้ตัวที่สองลุงนิรันดร์และคนสุดท้ายบอกเลยว่าตัวจี๊ดตัวตึงรับรองว่าเขามาทำให้ขาเก้าอี้ทั้งสองคนสั่นอย่างแน่นอน
คนสุดท้ายของวัยเก๋าไปพบกับพี่นิ่มครับเชิญครับ และนี่คือ คนที่สี่ ของวัยเก๋าครับ พี่นิ่มครับ ครับผม พี่นิ่มนี่เขาเป็นบุรุษหนุ่มซึ่งมาพร้อมกับรอยยิ้มทุกครั้งเนี่ยแฟนๆเห็นแล้วชอบแม่เนี่ยกรี๊ดกันโอ้โห น้ำหมากกระชอกเลยนะฮะ <laughs> เป็นไงฮะผลการแข่งขันตอนนี้โอ้โหพี่พี่บังซินนี่ยังยืนหยัดอยู่เลยนะ
โอ้
ยังเหนียวแน่นไม่ลุกเลยแต่ว่าพี่นิรันดร์เนี่ยไปแทนพี่บำรุงแล้ว
ครับผม
และพี่นิ่มจะไปแทนใครไหม
เนี่ยแหละคนเนี้ยแหละคนเนี้ย
คนไหน
บังแทนบังเนี่ย
เอาตัวอ่านะตัวใครตัวมันนะ
อ่ะ
อ่านะ ญาติเข้ามาเยอะด้วยนะพี่พี่นิ่ม
เอาขอโทษโทษทีนะโทษทีนะ
แล้วแล้วแล้วตอบไปคิดเลยกระพันบอกกระแสใครนี่นี่นี่คนนี้เลย
เออ นี่เออเออเออผมวิ่งเร็วอ่ะผมไม่รู้อ่ะผมวิ่งเร็วอ่ะวิ่งหนีเร็วอ่ะ
เออ
ไม่ชวนผมเลยเหรอ
ไม่ช่วยอ่ะเออนะสนิทกันไหมในสี่คนเนี่ยได้มาเจอเจอกันไหม
โอ้เยาแย่มุกเหลือเกินมุกเยอะจริงๆโอ้โห
โป๊ะปะโป๊ะปะ
รับทำไมทัน
เหรอฮะมีไหมมีถาดตีหัวกันไหมฮะ
ครับผม ไม่มีครับไม่ถึงขนาด
นึกว่าซ้อมมุกโป๊ะปะโป๊ะปะไอ้คนเป็นลม เออสี่คนนี่ใครน่ากลัวสุดพี่นิ่มคิดว่า
มันมันพอกันนะครับผม ฟังแล้วพอกันนะ
ไม่มีใครแบบโดดไอ้โหคนนี้มันโดดมากเลยน่ากลัวมากไม่มี
ยังยังไม่มี
แล้วตัวพี่นิ่มเองอ่ะ
ก็พอสู้ได้ครับผม
อืม
ฮะ
หนึ่งบทเพลงครับวันนี้
สุดทางด่านซ้ายครับผม
มีอะไรอยากจะบอกพี่บังเซนกับพี่นิรันดร์ที่นั่งรออยู่ไหมฮะ
ฝากบอกครับผม ระวังโต๊ะอี้จะหลุด
ครับครับ
จะหลุด
จะหลุดด้วยนะ
อ่ะพี่บังเซนมีอะไรจะบอกกลับคืนไหมฮะ
ครับขอให้นิ่มทำให้เต็มที่ก็แล้วกันครับที่จะมาสู้กับบังครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
นี่ พร้อมครับคนสุดท้ายของวัยเก่าของเรานะฮะพี่นิ่มครับในบทเพลงสุดทางที่ด่านซ้ายเชิญครับ
ครับผม ก็หลังที่ออกอากาศไปแล้วก็มี คนมาถามว่าใช่ลุงนิ่มไหม บอกใช่ไหนร้องให้ฟังหน่อยสิผมก็ร้องให้ฟังเขาก็อ๋อใช่เลยใช่เลยเชื่อเชื่อ ก็มีความกดดันมากผมก็ต้องซ้อมให้หนักมากกว่าเดิมเข้าไปอีกครับผมซ้อมเพลงต้นฉบับมากขึ้นออกกำลังกายโดดเชือกวิ่งแล้วฟัง เนื้อเพลงให้มากที่สุดทำนองอักขระของเขาเก็บให้หมด
เสียงนกกากูร้องก้อง ไพ
นี่ให้ได้แบบนี้นะ
ร
ให้ได้แบบนี้เลยนะ
ครับผม ครับผม ต้องเอาให้ได้ครับผม
เอาให้ได้สิ
ครับผม
ต้องละเอียดแบบนี้
ครับ รอบนี้ขอกำลังใจจากลูกค้าและแฟนคลับที่ติดตามผมจะทำให้ดีที่สุดก็ขอบคุณชาวอำเภอท่าเรือและชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เป็นกำลังใจให้ผมครั้งนี้ครับผมผมจะสู้เต็มที่ครับผม
พี่นิ่ม พี่ไปอยู่ชายแดนตั้งนาน ห่างกันอย่างนี้ น้องคิดถึงพี่จังเลย น้องจะรอวันที่พี่กลับมานะ
พี่คิดถึงเธอเหมือนกัน
ผมอยู่ชายแดนมันแสนเดียวดาย อำเภอด่านซ้ายไกลลิบ สุดตา มองไปทางไหน ใจเศร้า เห็นแต่ภูเขา ขอบฟ้า เสียงนกกากูร้องก้องไพร ผมเผาหนวดเครายาวครึ้มรุงรัง ที่เกลือขึ้นหลัง เหม็นเนื้อเหงื่อใคร ไม่เคยอาบน้ำเดือนกว่าร้อนแดดหนาวฟ้า ทนไหวเพื่อให้ชาติไทย งดงาม ด่านซ้ายชายแดนแม้เมืองนาด่าน ตำรวจทหาร พลีชีพป้องแดนสยาม ท่านกินไข่ดาวหมูแทง ผมกินข้าวแห้งแช่น้ำนั่งเวรอยู่ยาม มันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียง ดนตรี ดังมีพูดผี มาร้องเพลงยา ว อยู่เห็นคนไม้ไกลสว่างหนาวหยดน้ำค้างใจหนาวอยากดมแก้มสาวสักที ด่านซ้ายชายแดนแม้เมืองนาดาน ตำรวจทหาร พลีชีพป้องแดนสยาม ท่านกินไข่ดาวหมูแท่งผมกินข้าวแห้งแค่น้ำนั่งเห็นอยู่ยาม มันหนาว เสียงก้องลูกปืนแทนเสียงดนตรี ดังมีพูดผี มาร้องเพลงยาว อยู่เห็นคนไม้ไกลสว่างหนาวหยดน้ำค้างใจหนาวอยากดมแก้มสาวสักที
โอ้โหเหมือนเหมือนก็เรียกว่าได้ทีอ่ะแบบ
นี่คือผลงานของ พี่นิ่มนะครับ พี่ครับ
ครับผม
เราลงมาคุยกันข้างล่างไหมครับ
อ่ามี <laughs> มีสังดอกสะเดามาด้วย
ครับ
อ๋อเป็นทหารก็ ทำหน้าที่นะปกป้องชายแดน
ครับผม
ทีนี้หน้าที่ครอบครัวเขาก็โอ้โหเขาก็คิดถึงก็สิก็ส่งจดหมายมาเป็นไงพออ่านแล้ว
ครับ โอ้ซึ้งเหลือเกินครับผม
โอ้ เราก็เลยต้องร้องเพลงบอกความรู้สึกของเราไป
ครับ
ก่อนมานี่แม่บ้านเขาอวยพรยังไงบ้างครับพี่นิ่ม
โชคดีน้อง
แล้วก็จูงมือเข้าห้อง
อะ
ฮะ
หมดไฟแล้วครับผม
โอ้โห หมดไฟ พูดนี่พี่นิ่มแม่บ้านฟังอยู่ในตัวใครตัวมันนะผมไม่เกี่ยวนะเออ
ครับ
โค้ชครับผลงานของลูกทีมคนนี้ฮะ
พี่นิ่มเสียงสูงดีมาก แล้วก็ร้องท่อนสุดท้ายเนี่ยแบบ <laughs> ขยี้ใจมาก ก็บอกมีแต่ขยี้ใจสาวนี่ขยี้ใจคนแก่อย่างเราด้วย โอ้ร้องสุดยอดมากพี่นิ่มวันนี้ ถ้าผมผมเป็นคู่แข่งกับพี่นะ ผมกลัวเลยนะ น่ากลัวมาก เพราะเสียงพี่มีพลังมาก และเสียงพี่มีเสน่ห์
ขอบคุณมากครับ
อาโนตครับ
พี่พี่นุ่ม
นิ่มฮะ
นั่นแหละยิ้มรู้แกล้งเรียกผิด ผมผมชอบคือคีย์เสียงเขาสูง ทุกรอบที่เขามาเขาใช้สูงแล้วก็ไม่ใช่สูงแบบปีนเลยนะสูงแบบเขาร้องสบายๆนี่แหละครับคือการร้องเพลงลูกทุ่งเดี๋ยวลุ้นคะแนนครับ
พิทราครับ
โอ้ที่เขาเรียกว่าร้องสุดคำรำสุดแขนที่เขาจะพูดอยู่เสมอๆกับพี่นิ่มนี่ใช่เลยอะค่ะไม่คิดเลยพี่นิ่มจะดันเสียงสูงเข้าไปแล้วเนียนกริบมากขนาดเนี้ยดูจากตัวผอมๆไม่น่าจะมีแรงเยอะขนาดนั้นน่ะสุดยอดมากอะแล้วฟังแล้วเป็นไงอะมันเหมือนกับถ้าหากเปรียบนักมวยเมื่อสักครู่คุยกับสลามเหมือนแบบได้ใจอะพอรู้รู้ว่าคู่ต่อสู้แบบเพลี่ยงพล้ำปุ๊บหูใส่เข้าไปใส่เข้าไปกะน็อกให้ได้เลยประมาณนี้เลยคือยิ่งร้องมันยิ่งเหมือนกับ มันได้ใจแล้วมันได้ได้ได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องแล้วทำได้ดีมากๆต้องชื่นชมเห็นโค้ชแบบนั่งลุ้นแบบโอ้สะใจมากเห็นแบบนั่งนั่งเชียร์ขนาดนั้นตัวเองก็ก็ เชียร์ไปด้วยค่ะเพราะว่าชอบกับการร้องและวิธีการที่ที่ปล่อยออกมาแบบนี้ชอบมากๆและมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ต้องไปเรียนแบบใครเลยแต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากบางเครื่องก็จะมีเรื่องของเอื้อนของพี่เป้าบ้างเล็กๆอ้าวเดี๋ยวก็มีเรื่องเอื้อนของตัวเองเดี๋ยวก็มีทั้งนั้นทั้งนี้มาผสมกันมันลงตัวจนกลายเป็นพี่นิ่มเนี่ยแหละค่ะแล้วทำให้เราได้มีแต่ความสุขกับการฟังเพลงนี้จริงๆสุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ครูครับ
การร้องการออกเสียงการ control เสียงและก็คีย์เสียงใช่หมดเลยโดยเฉพาะวิธีการเนี่ยมันจะเห็นความแบ่งสั้นยาวที่แตกต่างจากต้นฉบับสายัณห์สัญญามากเป็นลายเซ็นของพี่นิ่มเลยแสดงว่าเก่งมากนะถึงทำอย่างนี้ได้เพราะมันเหมือนมีการออกแบบใหม่ ภาพรวม ดี น่าพอใจเหมือนนักร้องต้นฉบับคนหนึ่งมายืนร้องให้เราฟังเลย จุดอ่อนมีเรื่องเดียว คือเรื่องควบกล้ำรอเรือกับรอลิงทะเลาะกัน รอเรือนี่มาเต็มทุกครั้งไม่พลาดเลยนี่คือด้านบวกมีคะแนนเท่าไหร่ให้ไม่พอเพราะให้ร้องออกเสียงรอเรือชัดมากแต่มีปัญหากับลอลิงลอลิงมีสองแบบคือไม่ไม่ออกเลยขี้เกลือขึ้นหลัง เหม็นเหลือเหงื่อใครเนี่ยไม่ออกเลยอันที่สองอยากออกก็ออกเขาห้ามออกแต่ออก <laughs> อยู่เวรคนมาให้ไกลสว่าง ใกล้มาเต็มๆเลย มีปัญหาแค่ควบกล้ำนอกนั้นหมดจดครับเก่งมากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห หมดจดเลยพี่นิ่ม เนาะ วัยนี้ก็จะบางทีอาจจะเคยชินกับการร้องแบบไม่ต้องมีดนตรีด้วยในสมัยก่อนยุคก่อนเนาะ แล้วก็เรื่องการอ่านคำนั่นเองนะ
แล้วก็ร้องแบบไม่ไม่มีใครมาบอกว่าถูกหรือไม่ถูกใช่หรือไม่ใช่คือร้องให้เพื่อนฟังร้องตามงานก็ฟังแล้วก็ฟังเลย
แต่พอมาอยู่ในรูปแบบของรายการมันก็มีกฎกติกาที่วางไว้อยู่นะครับก็ต้องว่ากันตามนั้นมีลุ้นไหมพี่นิ่ม
มีรุ่นครับผม
ดูแล้วไปทางซ้ายหรือขวาครับพี่
นี่นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้
<laughs> เชิญคณะกรรมการลงคะแนนครับ และผลการตัดสินของพี่นิ่มคือ ได้หรือไม่ได้กองเชียร์ ได้หรือไม่ได้
ถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่ปิดเกมการแข่งขันไปได้อย่างสวยงามจริงๆเลยนะครับเอาล่ะครับมาลุ้นกันต่อว่าลุงนิ่มจะสามารถชิงเก้าอี้ได้หรือไม่และใครจะได้ครองเก้าอี้เป็นสองคนสุดท้ายช่วงหน้ารู้กันครับ